สวัสดีครับ พบกับร้านฟ้าบีบีกันนะครับวันนี้
มึงมึงแยกหน้าแล้ววะ
อ่ะ
โอ้ยแม่เปิดคลิปเองด้วย
เออโด
อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับนะและก็
สวัสดีครับ
นะครับ เอฟ ซี พี่เต้ยทุกๆคนนะครับ
ครับ
โอเคครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิว
ครับผม
เรียกว่ารีวิวไหมไม่รีวิวนะก็คือเป็นของเข้าใหม่นะ
รีวิวเหรอ รีวิวเหรอของเข้าใหม่วะ
ปืน
เออ
เข้ามาเติมเพราะว่าก่อนหน้านี้เราทำโปรโมชั่นของเบลไปแล้ว
ยาว ใช่
ที่มันเข้ามาเป็นโปรโมชั่นไป
ปืนสั้น
ใช่ปืนสั้นแต่นี่คือมันมาพร้อมกันเว้ย
ปืน ใช่
แต่ว่ามันเป็นปืนยาวก็ถือว่าโปรโมชั่นปืนยาวไปนั่นแหละเนาะ
อ่ะโปรโมชั่นปืนยาว
อ่าของเข้าใหม่โปรโมชั่นไปอ่ะรวมๆกันไป
ตอนนี้มาสายโจรเยอะตอนนี้มาสายโจรเยอะ
นี่เป็นไงโอ้โห
โจรนี่ต้องให้ใครต้องให้พี่เต้ยเลยเยี่ยสายโจรเนี่ย
ให้พี่เต้ยครับ เออ
เออต้องสายโจรให้พี่เต้ยเลย
มีแฟนๆเรียกร้องสายโจรเยอะ
นี่อันนี้ก็ได้สายโจรก็ได้เนี่ยนะได้
ผมก็ได้เหมือนกันได้หมดครับ
ครับ
ผมนี่สงสายพระเอกสายพระเอกรีวิวสายพระเอก โอเคครับอย่าให้เป็นการเสียเวลา
ครับผม
เราเริ่มจากตรงไหนเลยอันนู้นเลยดีกว่าเบลเบลเบล
สไนใช่ไหม
สไน
พี่เต้ยพี่เต้ยจัดหน่อย
เบลสไน
sniper
อ่าอันนี้เป็นทรงคา
คาเก้าสิบแปด
ใช่ครับเก้าเก้าสิบแปด
เป็นอะไรพี่ เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไม้ครับไม้จริง
เป็นไม้แท้เนี่ย
ไหนไหนมามาทดสอบหน่อยไม้แท้ป่ะ
ผมกระแทกเข้านี่เลย
มาพี่
<laughs>
เข้าตรงนี้เลยดิ
นี่เข้าไหนโอ้
อ้าวแม่โ
ย
อันนี้เป็นคัดปอก
ต
ได้เล่นอย่างนี้ได้เล่น
ใช้ปอกนะครับแต่มีปอกให้ห้าอัน
อ๋อมีปอก
อ่าพี่เต้ยเดี๋ยวพี่เต้ยโชว์คัดปอกอ่าตัวนี้เป็นคาเก้าแปดนะครับเป็นไม้จริงนะ
ดึงแล้วปอกกระเด็นอะไรพวกนี้
ครับผม
คัดปอกนะ อ่าพี่เต้ยพี่เต้ยโชว์หน่อยเลยมัน safe อยู่ป่ะวะ
เซฟ
อ๋อ
ก็ดึง ใส่ปอกเข้าไปดันเข้าไป
อืมอืม
อืมโอเคนะอยากเห็นตอนคัดปอกอ่ะพี่เต้ยเดี๋ยวผมจะบอกราคาให้ โชว์หน่อยนะโชว์หน่อยนะขอโชว์หน่อยจริงๆเราเคยรีวิวไปแล้วสองคนนะ
อ่าอ่าอ่าโอเค
ใช่ใช่
ตั้งแต่ตากล้องยังไม่มานะรุ่นนี้นะ
ใช่แต่กล้องเพิ่งเกิด
มันเกิดอีกแล้วเหรอ
ครับผมขอโทษครับผมขอโทษครับ
สองข้อสองข้อ
สองพอ
อันนี้
โอเค
สองโชว์โชว์โชว์
ใส่เข้าไปปุ๊บกระดันเข้าไปปุ๊บก็ยิง
อืม
อ่าเดี๋ยวอยากอยากฟังเสียงแบบ
ตึ้ม แล้วก็ดึงออกมา
อืม
ฟังเสียงลูกกระเด็นโอ้โห
โอ้
โคตรแรง เดี๋ยวมี slow เดี๋ยวมี slow ให้ดู
ออกมา
ฟังเสียงลูก
A few moments later.
ไอ้โหลยมารับมารับปอกไอ้ดิ
อ่า โอ้
นั่นไงอ้าว
เฮ้ย เป็นไงเป็นไงโอเค
รวดเร็วรวดเร็วอ่ะ
อ่ะตัวนี้นะครับขาเก้าแปดพี่เต้ยถือเดี๋ยวจะได้อันนี้ราคาให้ลูกค้า
ราคา
เอารหัสหรือราคารู้รหัสป่ะ
อ่ารหัสก่อนมันจะเขียนว่า Double Bell ว่าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อ่า
เอ นะครับ
พี่เต้ยโชว์ให้หน่อยครับพี่เต้ยโชว์ให้หน่อย
หนึ่งศูนย์หนึ่งเอ นะครับตัวนี้อ่าหนึ่งศูนย์
แนวนอนแนวนอนแนวนอนพี่ <laughs> แนวนอน กล้องเออเออโอเคโอเค
กูว่าแล้วต้องมามุกนี้
เออดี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 
โหนึ่งศูนย์หนึ่งเอ้ยหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อะไรนะรหัสอะไรนะ
เอ
อ่าโอเค
นะครับราคาอยู่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับ
ครับ
คาคัดปอกครับ
ขาขัดปอกไม้แท้นะขอย้ำว่าไม้แท้ไม่มีรุ่น เอ บี เอส เข้ามานะครับมีแต่ไม้แท้เท่านั้นนะครับอ่ะถัดมา
อืม โอเค ถัดมาเป็น
ถัดมาเป็นรุ่นอะไรเลย
สไน
sniper จ้าตัวนี้
Sniper จ้าจ้าด้วย
<laughs>
Sniper จ้า
อ่าแล้วไงต่อ
เปอร์ครับตัวนี้
โอเค
แล้วไงต่อ
โอเคเป็นรุ่น วี เอส อาร์ สิบ
ใช่
อ่า วี เอสอาร์สิบตอนนี้มีกล้องให้ขาซ้ายให้นะพี่เตยนะ
อ่าวี อาร์สิบ
ครบชุด
อ่าอ่าอ่า
ครบเซต
ครบชุด
เป็น body อะไร
body พลาสติกครับพี่
พลาสติก เอบีเอส
พลาสติกครับ
อ่า
อ่าโอเคอย่างดีเยี่ยมมากตัวนี้มีกล้องขาซ้ายให้เสร็จนะครับ
อ่า
ราคาครับสีดำ
อ่าตัวนี้สีดำนะครับตัวนี้มันรหัสก่อนดีกว่า
ถือโชว์ปืนหน่อยโชว์ปืน
เออรหัสก่อนรหัสก่อน
อ่ะจริงรหัสตอนนี้กูยังไม่รู้เลยนะรหัสอะไรสองสองศูนย์หนึ่งป่ะ สองศูนย์หนึ่งตัวนี้นะครับ
โชว์แนวนอนหน่อยครับ
แนวนอนแนวนอนเดี๋ยวจะลงราคา
อย่างนี้ครับพี่
เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ้าวเป็นงาน
อ่ามึงนี่ไป แม่เอามุกพี่เต้ยมา เอาเนี่ยเอาแนวนอนแนวนอนโอเค
อ่าแนวนอนแนวนอนแนวนอน
แน่นอนพี่อ่ะ
มือตัวมึงไม่ต้อง
อ่าโอเค
อ๋อ
นอนสิเออมึงถือเฉยโอเค
อ่า
อ่า
ตอนนี้อยู่ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ สี่พันเจ็ดร้อย ที่พร้อมกล้องพร้อมขาทรายนะ
สี่พันเจ็ดร้อยบาท อืม
งานดีงานดีคุ้ม
คุ้มคุ้ม
สี่พันเจ็ดร้อย เองนะพี่เต้ยนะคุ้มนะโอเคอ่ะ
ขาตายก็พันกว่าบาทแล้ว
โอเคถัดมาเป็น เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้
นี่งานไม้
อันนี้เป็นไม้
ตัวนี้ให้พี่เต้ยพี่เต้ยไอ้เหลือหลอยไอ้หลอยก็ได้พี่เต้ยเข้าไปอยู่กับมันดิไป present นะอ่ะให้มันถือแล้วพี่เต้ยชี้ดิ
หลอยอร่อยอร่อยไม้ไม้ต่อรูไม้ต่อรู
อ่า
ว่ามันเป็นไง
ให้พี่เต้ยเป็น
อันนี้เป็นไง
เป็น
ตัวนี้เป็นไม้ครับตัวนี้
อ่าโอเคเป็นไม้
อ่า ต้อง
ไม้แท้เลยนะครับตัวนี้ไม้
ไม้
นี่
แท้
นี
แท้ครับ
ข่ยันพูดซะด้วย
<laughs>
โอเคตัวนี้ครับรหัสของมันคือสอง
ไหนโชว์รุ่นหน่อยโชว์ปืนหน่อยโชว์ปืนหน่อยโชว์ปืนหน่อย
สองศูนย์สี่ขีดหนึ่งนะครับจุดเด่นของมันก็คือนี่ร่องนิ้ว
โอ้มีร่องด้วยพี่
ลองนิ้วลองนิ้ว
อ๋อ
โอ้ยไหนนะพี่ทำใหม่ได้ทำใหม่ได้
นี่
โอ้ยสัตว์เล็บตัดซะมั่ง
<laughs>
โอ้โอเคนี่ครับมีกล้องขาซ้ายให้เสร็จเหมือน
เดี๋ยวดูฝั่งนี้อ่ะ
อ่าฮะ
กันโอเค
โอเค
ตัวนี้นะครับราคา
นี่ครับ
จับเข้าไปนี่โอ้โห
อยู่ หกพันถ้วน
หกพันถ้วนอืม
อ่าหกพันถ้วนพร้อมกล้องพร้อมขาซ้าย
จับอย่างนี้เข้าไปนี่โอ้โห
โหอะไรวะ
พอดีเลย
มันเป็นรูเนี่ย
อ๋อพอดีเลยอ๋อจะพูดว่าพอดี
อ่า
มันชอบรูอะไรที่เป็นรู
เลย
มันยังหมดนะ
อ่าถัดมาถัดมาอ่าขวัญใจสายโจรก่อนดีกว่า
อ่าโอเค อ่าสนใจสายโจร
นะครับสายโจรนี่พี่เต้ยโคตรชอบบอกเลยตัวเนี้ย
มา
อ่าพี่เต้ยอ่าพี่เต้ยชอบพี่เต้ยต้องจัดแล้วล่ะ
พี่เต้ยแนะนำหน่อย
นี่เหรอ
ผมว่าอ่าไปเลยเรียงไปเลย
อ๋อเอเค นี่ไงสายโจร
เฮ้ย สายโจรสายโจร
อ๋อ
เมื่อกี้พี่อันนี้มันจะ
นี่ตาลิบันตา
ตัวนี้รหัส
จะโดดพี่
ลิบัน เอเคสายโจร
สวยงามสวยงาม
เฮ้ยแต่แต่
ไม้แท้นะ
แต่รหัสนี่ผมไม่รู้นะ
เออ
ตรงนี้ก็เป็นไม้แท้ตรงนี้ก็ไม้แท้
เออ
หมุนให้ดูเรามีเครื่องหมุน
ผมตัวได้พี่
โอเคให้โชว์ก่อนตัวนี้ไม้ไม้จริงป่ะไม้
นี่
ไม้จริงไม้จริง
จริงตรงไหนบ้างพี่เต้ย
ไม่จริงครับ
ไม้จริงหน้าหน้ากับท้ายครับ
มีแค่แม็กใช่ไหมที่เป็นไอ
แม็กเป็น
เอ บี เอส
แต่ใช่พลาสติก เอ บี เอส ใส่ลูกได้เยอะหกร้อยนัด
อืม
ต่อหนึ่งแม็ก เปิดแล้วใส่ได้เลยเทหกร้อยนัดเต็มนี่
อืม น่าจะยิงมันอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอันเนี้ย
มันเลยพี่
อันนี้รหัส
มันมันเลย
semi-auto
อะไรครับรหัสอะไรครับ
มันเลย
มาก่อน
รหัสอะไรเหรอ
รหัส
เออ
เอาจริงป่ะยังไม่รู้เลย
เออ
ศูนย์แปดสี่ครับ
อ่ะ ใช่เหรอ
เอ้ยไม่ใช่ดีกว่า
ไม่ใช่เดี๋ยวกล่องมันไม่ใช่ไง
ไม่ใช่พี่ อืม
กล่องมันไม่ใช่ไงเดี๋ยวเราไปเดินขอไล่ดูกันนะใจเย็นนะ ตัวนี้เหรอเดี๋ยวก่อนขอดูหน้าก่อนเอ๊ะหายเต็มหน้าเต็ม
เต็มครับ อืม
หายเต็มหายเต็มวันนี้มัน ศูนย์ศูนย์หก เอ ตัวนี้ศูนย์ศูนย์หก
ครับ
เอ นะครับราคาอยู่ ห้าพันสองร้อย บาท
โอเค
อ่า ห้าพันสองร้อย บาทนะที่พี่เต้ยถือนะครับโอเค
อือฮึ
ปืนห้าพันแม็กสองร้อย
อ่า
ห้าพันสองร้อยบาท
เอ่อแม็กนี่มันเป็นอะไรเจ็ดสี่นะรุ่นนี้มันเป็นเจ็ดสี่นะ
มันมีสายสะพายด้วยเนี่ย
อ่าแล้วก็มีตัวนี้อ่าถัดมา
ตัวนี้
อ่าตัวนี้เป็น
มีไพ่เค้กตัวหนึ่ง
ก็มันเหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้มันสี่เจ็ดป่ะอันนี้เจ็ดสี่ป่ะพี่เต้ย
ใช่
ไหนวางคู่กันดิ
อันนี้มันเป็นแม็กไอ้นี่ไง
ไม่ใช่หน้ามันไม่เหมือนกันอันนี้หน้ายาว
แม็กโลหะไง
อ่ามันไม่เหมือนกันมันเป็นอันนี้สี่เจ็ดนะครับชัดๆเลยอันนี้คือเจ็ดสี่
กว่า หน้ามันยาวกว่า อันนั้นแม็กไม่แม็กใส่
นะครับแม็กจะต่างกันนะสังเกตนะ
อ่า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 
จ้ะ
ถ้าเจ็ดสี่จะเป็นเม็ดแม็กพลาสติกนะแต่ถ้า
อ่าแม็กพลาสติก
ลายด้วย
แต่ถ้าเจ็ดสี่เนี่ยจะเป็นแม็กเหล็กเนาะแล้วก็ปลายจะไม่เหมือนกันนะ
โอเคแม็กโลหะ
ใช่
ปลายตัวนี้กับตัวนี้จะต่างกันนะต้องบอกกันนะบอกกันดีๆนะเพราะว่ามันจะสับสนวุ่นวายกันไปหมดนะ
เออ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 ใช่ใช่ใช่ อ่า อืมอืม
ตัวนี้รหัส ดี บี สองศูนย์สาม
พี่เต้ยโชว์ให้หน่อยพี่เต้ยโชว์ให้หน่อย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เออ โอเค
ดี บีย่อมาจาก Double Bell เนาะก็คือสองศูนย์
อ่า
ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสามครับ
อ่าศูนย์สองสามนะ
ครับ
โอเคตัวนี้ไม่แพงนะพี่เต้ย
เท่าไหร่
ราคา
สี่พันเจ็ดร้อยนะ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ถูกกว่าตัวนี้เหรอ
เอ้ยถูกกว่าจริง
ตายแล้วพระเจ้าจอร์จ
ถูกกว่าจริงถูกกว่าจริงอ่ะใครไม่เอาก็แล้วแต่นะเอออันนี้ราคานี้เราจัดโปรโมชั่นกันไปนะครับ
เออ โอเคถัดไป
ถัดมาเป็นท้ายพับ
เจ้าจอร์จถูกกว่าอีก
ท้ายพับท้ายพับพี่เต้ย จัดไปนี่ท้ายพับ
เออตัวนี้สวย ตัวนี้สวยสวยดุ
นี่ท้ายพับ
ไอ้
อันนี้ออก
ไอ้โหลยมึงก็เตรียมตัวนี้ไว้ดิเออมึงก็พร้อมไหมเออ
เออ อ่าท้ายพับครับ
มึงทำงานหน่อยอ่า
ท้ายพับ อ่า
ทำงานหน่อยให้มันคุ้ม
เออ
พับท้ายได้กดตรงนี้ครับ
ยืน มึนอยู่นั่นนะ
ครับผม โอเค
ตัวนี้นะครับรหัสโอ้
อ๋อเท่เลยอ่ะอ๋อ
ถ้าควงได้ควงไปแล้ว
อืม
<laughs> ควงไม่ได้
<laughs> หมุนหมุนหมุนเนี่ยหมุนหมุน
โอ
อ๋อ
้ ไงตัวนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอาบอกให้หมุนหมุน
โอ้โหจังหวะได้ด้วยเฮีย
โอ้โห เออ
โอเคตัวนี้นะครับเป็นรหัส
อ่ะ
ศูนย์ศูนย์สาม เอ นะครับตัวนี้ศูนย์ศูนย์สาม เอ นะราคาอยู่ ห้าพันสองร้อย บาทเฮีย
ห้าพันสองร้อยบาท
ห้าพันสองร้อย บาทโอ้โห
ราคานี้น่าเล่น
นี่ใครแคปราคาราคานี้ได้ได้เห็นรูปพี่เต้ยไปด้วยเลยนะ
เออใช่ใช่
โอเค
ราคานี้น่าเล่น
ใช่
โอเคถัดมาไอ้หลวยเขารอนานแล้วอ่ะถัดไปอ่ะ
อืม
โอ
อ่า
้ พับท้ายไงดูดูดูเฟซหน่อย
พับท้ายพับท้ายพับท้าย
พับท้ายไง
ว้า
อ่าอย่างนี้
ว
นี่ต้องหงายนี่ก่อน อ๋อหงายนี่มาก่อนเ
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
ออวันนี้
ได้ประมาณนี้แล้วพี่เนาะ
น่าจะใช่
ใช่ไม่ใช่
นี้
ใช่ไหม
หน้ายาวกว่านี้นี่หนุ่มนะ
มันมันมันติดอันนี้พี่บาติดกิฟต์อันนี้มีกิฟต์มือข้างหน้าให้นะเป็นไม้จริงนะเอาออกมาออกมา
หรือว่า
พับลงพับลง
หัก เออ
โอ้
โอเค
โอเค ตัวนี้รหัสของมันก็คือ
นี่
Double Bell นะครับศูนย์สองสองนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เป็นไม้
หัวเราะอะไรไม่รู้
อืม
แต่ตรงนี้มันทำเป็นลายไม้นะเป็นพลาสติกลายไม้นะ
อ่าเป็นพลาสติก
อ่าโอ
ไม่ใช่ไม้จริงนะ
มึงเห็นหน้าเบ
เค
อันนี้เป็นเหล็ก
ลกับหน้าไอ้ต้อมมันตลกเหรอ
เหล็กป่ะ เป็นเหล็กนะอันนี้เป็นเหล็กนะ
หัวเราะอย่างเดียวเลยมึง
โอเคตัวนี้
เดี๋ยวหมุนให้ดูก่อนพี่ดู
อ่าอ่า
ข้างนี้ก่อน
นี่
อ่าราคาเลยดีกว่าเบื่อหน้าเยี่ยเลย
มา
นี้เป็นศูนย์สองสองนะครับราคาห้าพันถ้วนครับตัวนี้เฮ้ย
นี่เท่เท่
ห้าพันถ้วนเองเหรอวะ โคตรถูกอ่ะจริง
สี่แปดห้าสองห้าถ้วน
เออราคาของ Double Bell มันอยู่ราคานี้หมดเลยนะสี่พันกว่าห้าพันนิดหน่อยแต่ไม่มีแบตให้นะครับ
แต่ไม่มีแบ่งให้อ่ะ
อ๋อ
ครับโอเค
โอเคถัดมาพี่เต้ยอ่ะพี่เต้ยเตรียมตัวไหนไว้
ถัดไป มา
มีนี่จงไหมเหรอ นี่ดำล้วนพับท้ายพับเหมือนกันเมื่อกี้เราไปตัวนี้ไง
มา
อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวพี่เต้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เราไป
ถูกแล้วไปแล้ว
ไปแล้วพี่ท้ายนี่ไปแล้ว
เมื่อกี้ ตัวนี้ยังตัวสั้น
โอ้
ไอ้หลอยมึงจูนพี่มึงหน่อยเนี่ย
เดี๋ยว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 ยังไง
สับสนแล้วผม
ยังยังอันนี้ยังอันนี้ยัง
เดี๋ยวตัวนี้
อ่าโอเค
อันนี้ตัวสั้น
อันนี้หน้าสั้น
เมื่อกี้ถือตัวยาวงง
จูนดิจูนดิ จูนดิ
เมื่อกี้ถือตัวยาวงง
จูน โอเคโอเคโอเค
ลืมลืมลืม
อ่าโอเคมา
โอเคอันนี้ตัวสั้น
อ่าตัวสั้นตัวสั้นหมาดุหมาดุ
อืม
อันนี้แบบ
หมาดุ
อันนี้รหัสอะไรครับ
คล่องตัว
รหัสอะไรครับ
อ้าวตัว
อ่าคล่องตัวอีกแล้ว
ตัว
เขาตัวอีกทีกูว่ามีหอบอีกหอบเฮียหอบหอบ
<laughs> ใช่ด้วยไง อันนี้คล่องตัว
นี่ถ้าพับท้ายนี่มันก็คงเล็กแบบเล็กแบบเล็กเลยนะ
เล็กเล็กถือมือเดียวอะ
อืม
เหมือนปืนกลมือ
นะปืนกลมือนะเล็กมากนะตัวนี้
อืม ไหน
ถือแบบ
รหัสของมันก็คือ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง บี นะครับอ่ะตัวนี้เป็น
ไหนไหนไหนโชว์โชว์ปืนหน่อยโชว์ปืนก่อนพี่อ่า
โจหน่อยเดี๋ยวลงรหัสอ่ะ
โชว์ปืน
โอเค
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง บี นะครับตัวนี้
อ่าโอเคครับอ่า
ราคาอยู่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ
สี่พันเจ็ดร้อยบาท
สี่พันเจ็ดร้อย
นี่ด้วย
นะครับ
โอเค
อ่าถัดไปตัวนี้โหลยอ่ะตัวไหนอ่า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 เตรียมตัวไหนไว้
ถัดไปครับ
ถัดมาถัดมา
โอเค
เดี๋ยวเขาเรียกปืนอะไรอ่ะ เขาเรียกปืนอะไร
เต้ยเล่นมาหน่อยเนี่ย
ไม่รู้ครับพี่
ฮะ
ไม่รู้ครับ
อะไรวะไม่รู้
ไม่รู้
เขาเรียกว่าอะไรเคยดูหนังอ่ะ
อาก้าเหรอ
อ่า
เออ
เออเออ
อ่าไง
ถูก อ่า
อ่า
มึงดีใจอะไรของมึง
ไหนโชว์ปืนหน่อย
เอาพูดไปมันถูก
อ่า
รหัสอะไร
รหัสอะไรครับพี่ต้อมตัวนี้
ศูนย์หนึ่งศูนย์ เอ ครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์ เอ ศูนย์หนึ่งศูนย์
เออ
เอ
อ่าอ่าอีกด้านหนึ่ง
ตัวนี้ก็คือเหมือนตัวเมื่อกี้แหละแต่ว่ามันไม่มีไอ้กิฟต์ตรงนี้ให้นะครับตัว
อ่าโอ
อ๋อ
นี้ต่างกันตรงนั้นนะ
เคครับ
ตรงนี้ตรงนี้
ครับราคาอยู่ สี่พันเจ็ดร้อย บาท
เอาไว้ทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
เอาไว้จับคล่องตัวดีอย่างงี้
ไหนตัว อ๋อ โอเคเยี่ยม
ถ่ายม้วนถ่ายม้วน
เดี๋ยวดูฝั่งนี้พี่ดูทั้งสองข้างเลย
ขายม้วน
อ่านี่ไงโอเค
อืมแน่นอนจริงน้องคนนี้นี่ได้ตัดผมมาใหม่นะครับเนี่ยโอ้โหแน่นอนผมใหม่
ลงใหม่เลยพี่คนนี้
เป็นไงโถเขาควายหายไปแล้ว
ทรงอะไรต้อม
ลูกค้ามาชมหน่อยเดียวแม่งตัดผมใหม่เลยบอก
เป็นไงล่ะโถ
หล่อให้หล่อเหมือนพี่ต้อมบอก
แล้วทรงเก่าเป็นไง
ฮะ
หนุ่มทรงเก่าก็เป็นทรงอะไร
แสกกลางเหรอพี่
แสกกลาง
ทรงอะไร
เขาควาย
ตรงเลี้ยงเด็กเลี้ยงควายอ่ะ อาถัดมาเร็วลูกค้าหน่อยเยอะ พวกมึงหากันมากไปแล้ว
รุ่นนี้
เออ
รู้นี่คือรุ่นอะไร
รุ่นอะไรเนี่ย
รุ่นอะไร
ไม่รู้เหมือนกันตัวนี้
เอ็ม สิบหกครับ
เอ็ม สิบหก เหรอพี่
อ่าพี่เต้ย present
ครับผม
อ่า
หน่อย
ตกรุ่นแล้วผมก็ไม่รู้
มันไม่รู้สักรุ่นดีกว่า เออ
เอ็ม สิบหก จะยาวไง
อ่ะ
ยาวจะ
เฮ้ยสองตัวนี้ต่างกันไงก่อน
ต่างแค่หูหิ้ว
ต่างกันยังไง
ไหนไหนไหนเปรียบเทียบมาเปรียบ
เอาแม็กแม็กล่วงแม็กล่วง
หูหิ้วนี้ถอดได้
เทียบหน่อยเปรียบเทียบหน่อย
อ๋
อ๋อ
อันนี้ตายตัว
ออันนี้ถอดไม่ได้
มันคือเอสอง กับเอ สาม นั่นเอง
โอเค
ใช่
เอ สอง จะถอดหูหิ้วไม่ได้จะเป็นแบบ body เดียวกัน อันนั้นคือ
อืม
เอ สาม
อืม
โอเค เอ สาม กับเอ
เอา
อันนี้ปืนปืนรุ่นแบบสงครามป่ะ
สอง สงครามโลกใช่ไหม
ใช่ป่ะสงครามเวียดนามเดี๋ยวใช่พี่เจ้ย
เออเออเออ
เวียดนาม
เออนะมันเป็นสามเหลี่ยมอ่ะเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนนะครับจริงๆแล้วมันมีอีกหลายรุ่นนะเดี๋ยวผมจะลงภาพให้ดูนะครับว่ามันมีรุ่นไหนบ้างราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวถอดหูหิ้วได้หรือไม่ได้เอาอันนี้ไม่ได้ก่อนเนาะเอ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
สอง ก่อนเนาะ
อืม
รหัสของมันก็คือศูนย์แปดห้านะครับ ราคาล่ะ ห้าพันห้าร้อย บาท
อืมอืม
ห้าพันห้าร้อยบาท
นะครับโอเคอ่ะหยิบมา เอ สามหยิบเอ
body เหล็กนะ
สาม
body เหล็กนะ
เหล็กไหม
อ่า body เหล็กเด็กพี่
อ๋อเหล็กเว้ยตัวนี้เป็นเอ
ไม่ใช่พลาสติกนะ
บี เอส ตอนนี้เป็นเหล็กโอเค
body เหล็ก
ถัดมาเป็น เอ สาม รหัสของมันก็คือศูนย์แปดสี่
พี่วางแนว นอน
ศูนย์แปดสี่แนวนอน
โอเค
อันนี้ที่ว่าที่ต่างกันก็คือถอดหูหิ้ว
แนวนอน
อ่าไหนถอดให้ดูหน่อยเอาไว้ใส่
ออกได้
red dot นะพี่เต้ยนะ
ก็หมุน ใช่ครับ
อืม
แต่ถ้าตัวนู้นใส่ได้ไหมใส่ได้นะตัวนู้นนะแต่ว่าต้องใส่ราง
ได้เหมือนกันครับ
แต่ว่าใส่ข้างบนใช่ไหม
ตรงนี้ใช่ต้องซื้อรางเพิ่มอ่าตัวนี้มันไม่ต้องซื้อไงมันใส่ได้
อืม อืมโอ้
อันนี้
เลย
ถอดได้เลย
ถอด
เออ
เออ
แล้วก็อันนี้อันนี้อะไรอันนี้อะไรหูหิ้วใช่ป่ะเอาไปไปซื้อ
ถอดได้เลยถอด
ไปไปตลาดพี่
กับข้าวได้ ไปตลาดนี่
เป็นเป็นเริ่มเป็น
ไม่ใช่รุ่นนี้มีหูหิ้วเลยถอดได้ใช่ไหมรุ่นนู้นถอดไม่ได้ใช่ป่ะเอาหู
ไม่ได้ครับ
หูหิ้วของ
อะไรของพี่ฟ้าเขาวะ
อะไรวะ เดี๋ยว
หูยิ้วผมพี่
เดี๋ยวกูขอขอถ่ายสักหน่อยดิไอ้เฮียมุกอะไรวะ
มันโดนตัวไหนมาวะตัวนั้นโอเคครับตัวนี้ศูนย์สี่ศูนย์แปดสี่นะครับ
อ่า
ตัวนี้ศูนย์แปดสี่นะราคาห้าพันห้าเท่ากันแหละ
โอเคครับ
ราคาห้าพันห้าเท่ากัน
แบตใส่ก้นนะครับ
โอเค
แบบใส่
แต่ใส่ท้าย
ไหนดูดิ
ใส่ก้น
แบบใส่ก้นนะพี่
อ๋อ ใช้
<laughs>
ใช้ใช้สับด้วยให้กูเล่นนะ
ไอ้โหลยรีบเลยนะ
A few moments later.
อ่ะโถนี่เหรออีกรุ่นหนึ่งรุ่นนี้รุ่นอะไร
รุ่นอะไรพี่
รุ่นอะไรบอกเขาด้วย
รุ่นไม่รู้ครับพี่โอเคเออ
ไอ้เหี้ย
รุ่นไม่รู้โอเคครับ
ไม่รู้อย่างเดียวเลยวะ
เหี้ย
ตัวนี้นะครับรุ่น S System นั่นเองนี่ครับรุ่น S System เอ้ย
ฮะ
System หน้ารางเหรอเนี่ย
ใช่ไม่ใช่ รุ่นใหม่
งงเลย
มันเหมือน
คล้าย
เอส
S System แหละแต่ว่ามันเป็นมันเป็นรางนะพี่เต้ยนะ
คล้าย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  อ่าคล้ายคล้าย S System แต่ว่า
อืมแต่ไม่ใช่ไม่ใช่
เปิดประกับหน้าไม่ได้ไง
อ๋อโอเคมีสูตรสามเหลี่ยมด้วยนะ
แล้วใส่ใส่แบบที่ไหนอะพี่หนุ่ม
ตัวนี้รหัสเอารหัสเดี๋ยว
ฮะ
ใส่แบตก้นเหมือนกันตัวนี้
ตั้ง ตั้งแนวนอนตั้งแนวนอน
นี่ใส่ก้นนี่ก้นก้น
โอเคตัวนี้รหัสของมันศูนย์สามสี่เฮ้ย
เออ
ศูนย์
แขนออก
เฮ้ย
สามห้าตัวนี้ศูนย์สามห้านะครับ
เช้าแล้ว
อืม
ราคาอยู่สี่พันห้าอย่างนั้นนะครับ body เหล็กนะ
อืม
เด็กหมดเลยครับเนี่ย
สี่พันห้า ไม่เชื่อ
ลองลองดู
กูไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
มาลองดู
กู
กูไม่
เลย
ไม่เชื่อ
เชื่อ
เดี๋ยวจะลองก็อยู่พี่
สายแม็กเล่นกูเลยแม็กเล่นกูเลย
เนี่ยเจอแล้ว
เออ
โอ
อ่า
โอเคครับพี่ตัวนี้
เค ตัวนี้ราคาสี่พันห้าไงเรียบร้อย
เออเออเออ
อันนั้นมีตัวไหนอีกตัวนี้ตัวสุดท้าย
นี่
เอ็น สิบหก เอ สี่
อันนี้หน้า
เดี๋ยวไม่ได้เด็กวะ
ราง
อ่าอ่าเดี๋ยวบอกให้
หน้า
นี่หน้าราง
อืม
หน้าตรงนี้เป็นรางหมดเลยนะ
อ่ะฮะ
อันนี้แค่ปิดไว้เฉย
ไหนพี่
รถไฟวิ่งไม่ได้นะ
อ๋อ
อ๋อ
หน้ารางรถไฟวิ่งไม่ได้
อ๋ออันนี้หน้านี้วิ่งไม่ได้นะ
คนคนละรางกันนะ
วิ่งไม่ได้รถไฟวิ่ง
อืม
อย่าไปฟังพี่เต้ยมา
ทุย
โอเค เอ สิบหก เอ สี่ รุ่นนี้
อืม
อุ้ยเดี๋ยวนี้ Double Bell ทำออกมางานดีนะเนี่ย
ดีอยู่
แล้วก็มีหลายรุ่นมากๆเลยนะ
ไอ้ตรงนี้เป็นอะไรนะเป็นโลหะเนาะ
ตรงไหนครับตรงนี้เป็น body ปืนครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
โอ้โถกูไปแล้วนะฮะกูไม่อยู่กับร้านนี้เลย
โอ้ยไม่ไม่น่าถามเลยจริงแล้วโดนเลยเป็นไง โอเคตัวนี้รหัสของมันนะครับศูนย์ห้าห้านะครับ ราคาสี่พันเจ็ดเองเหรอเนี่ย
ศูนย์ห้าห้า
ฮะ
จริง body เหล็กสี่พันเจ็ดเอ้ย
ถูกจัง
เฮ้ยสวยนี่งานสวยนี่
จริงไหมงานเจ๋งว่ะ สี่พันเจ็ดเองเหรอนะกูตกใจราคาแล้วเนี่ย
นี่ ใส่ไฟท้ายนะครับ
โอเคครับ
อ่าเฮ้ยสี่พันเจ็ด Double Bell เดี๋ยวนี้นะปืนเอาง่าย
ใส่ก้นเลยพี่
body เหล็กของ Double Bell นะครับสี่พันกว่าบาทหมดเลย
อืม
มีอีกหลายรุ่นนะเดี๋ยวเราเราเราจะทำเพิ่มจริงเราเอามาแค่มาบางส่วนเพราะว่าเรื่องของเรื่องทำไมเอามาบางส่วนเพราะว่าไม่มีที่เก็บจริงๆไม่มีที่เก็บจริงๆครับผมเดี๋ยวเราจะทำอีกรอบนึงนะครับของ
อืมอืมอืม ดูดูร้านนี้ครับดูที่ยืนกันเลยครับ เบียดกันแล้วครับ อ่า
Double Bell จะเป็นพวกแนว เอ็ม สี่ หมดเลย
โอเคโอเค
นะครับจะทำอีกรอบนึงหรือเดี๋ยวผมลงลงรูปให้ละกัน
อ่าได้ได้
ว่านั่นละท้ายคลิปว่ามีตัวไหนอีกราคาเท่าไหร่อีกเนาะลงลงในคลิปนี้เลยนะพี่นะ
อืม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  โอเคโอเคได้จัดให้
โอเคลูกค้าจะได้รู้เลยทำคลิปเดียวเลยจะทำรูปแล้วก็ทำราคาที่เราไม่ได้โปรโมชั่นลงไปในนี้นะครับโอเครู้เรื่องจัดไป
อืมอืม อ่า ได้เลย
A few moments later.
ไม่มีเลยเนาะอันนี้เอาเอามาแค่เป็นตัวอย่าง
โอเค
ครับผม
ครับพี่ไม่มีอะไรแล้ววันนี้
ครับวันนี้
<laughs> ไม่มีอะไรแล้ว
สุดยอดครับสุดยอดครับ
วันนี้ไม่ไปไหนแล้ววันนี้
อ่าวันนี้ปั้นปั้นต้องปั้นให้ดังให้ได้
นี่แหละ
ครับผม
เขาบอกว่าเขาเห็นพี่เต้ยเป็นไอดอลครับผมคนนี้เด็กคนนี้ครับเห็นพี่เต้ยเป็นไอดอลครับ
ครับ ครับ
ไอดอลเนี่ยเห็นไหม
ไอดอลสุดยอดครับ
นี่นี่
ไอดอล
ไอดอล
ไม่ใช่ไอดอลไอดอล
ดูได้เยอะเลยครับ โอเค
เดี๋ยวเจอเหมือนกันเนี่ย
โอเค
อ่าเดี๋ยวไปสักมามั่ง
นะ
จะได้
สักให้
สักอะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวต้อมสักให้
กลับมา
<laughs> สักกระมา
ไม่เอาพี่สักกระหมาไม่เอา
โอเคครับ
ทำไมมันยืนเป็นทางรถไฟเลยวะ
เออแล้วก็มาหลบกัน
ก็ดูที่ดิพี่
เยอะเนี่ยอ่ะ
มันยืนเรียงไม่ได้ดูดิ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็
อ่ะ ครับผม
นะครับก็
จบลงไปด้วยดี
ใช่ครับผม
ไอ้เหี้ยพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เออ
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคนสนใจ
อ่ะ
Double Bell นะครับปืน เอ็ม โฟร์หรือเป็นปืนไฟฟ้าราคาไม่แพง
ดับเบิลเบล
นะครับแล้วทำไมกูต้องอยู่ตรงหลังสุดเลย
เริ่ม
เฮ้ยตัวสูงไง
เริ่มต้นที่สี่พันกว่าบาทไฟฟ้า
เออจริงๆ body เหล็ก สี่พันกว่าบาทอ่ะคุณคิดดูแล้วกัน
ดับเบิลเบล
อืม
ว่ามันโอเคไหมกับราคาที่เงินในกระเป๋าเราอะไรเงี้ยครับก็โอเคสำหรับราคานี้นะครับก็ใครสนใจมาได้เลยครับที่ร้าน
ฝาบีบีกันครับ
นี
นี่
่ห้องอะไรอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหน
อยู่ เมกาพลาซ่าสะพานเด็กครับ
โอเ
โอเค
นี่เออ
ค
อยู่ชั้นสองครับ
ครับขึ้นบันไดเลื่อน
ขึ้นมาไลเลื่อนคู่มาแล้วก็เลี้ยวขวา
บบันไดบันไดไม่ใช่บันไดบันได โอเคไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
บันไลเหรอพี่บันไล
บันไดเออ
บันไล
ขึ้นบันไดเลื่อนคู่มา
อ่า ขึ้นบันไดเลื่อนคู่มา
ขวามือ
อยู่ขวามือเลยขวามือ
ชั้นไหนชั้นไหน
ชั้นสองครับพี่
ร้านสีอะไร
ร้านสีฟ้าครับ
อ่า
โอเค
ที่ไปแล้วขึ้นไปขึ้นมาจะบรรลัยแล้ว
โอเคครับห้อง บี สองสี่แปด นะครับ
ครับ
ครับผม
ฝากไว้ด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
กด
Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
กดอะไรหลุยกดอะไรทำอะไร
ครับช่องทางการติดต่อ
มีอะไรบ้างหลุย
ก็มีมีอะไรบ้างเหรอ
มีอะไรบ้างหลุยบอกเขา
ทำงานการติดต่อมีอะไรบ้างมีไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เฟซบุ๊ก
อ่า
ขำนะ มันขำเยอะไปแล้ววะ
เฟซบุ๊ก
เออ
ให้ไปห้าร้อยอ่ะขำขำอย่างเดียวเลยจ้างไปห้าร้อยจ้างขำขำไม่พักเลย
ดีดเลย อ่าโอเคมา
ครับผมช่องทางการติดต่อนะครับ ก็จะมีไอไลน์แอดนะครับแอดฟ้าบีบีกันนะครับ ก็เป็นช่องทางการติดต่อก็คือสอบถามข้อมูลสั่งซื้อ นะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ในนั้นเลยผมเป็นคนตอบเองนะครับ แล้วก็ในไลน์ในแน่ในหน้าเพจ ฟ้าบีบีกันนะครับก็ใน
เฟซบุ๊ก อืม
ครับ
Messenger ถามข้อมูล สั่งซื้อ เก็บเงินปลายทางโอนได้อะไรได้นะครับ หรือให้หลุยเดินไปส่งก็ได้ อยู่พิจิตรเดี๋ยวให้มันเดินไปส่ง
โอเคดีมาก
อ่าอยู่อยู่เชียงใหม่ให้มันเดินไปส่ง
ไปไหม
ไหวพี่ไหว
โอ้โห
โอ้โห
อย่าได้เล่น
เดี๋ยวลูกค้าจัดมาพรุ่งนี้ก็บอก
นะครับ ไอ้
ไปเลยนะ
สั่งมาเลยพี่สั่งมาเยอะๆเลย
ไปเลยนะ
สั่งมาเยอะๆเลย
ไปเยอะเลย
โอเคครับมีอะไรกว่ากดแล้วเนาะก็มี Shopee Lazada นะครับสั่งซื้อกันได้เลยครับในนั้นครับ
ครับ
อาจจะแพงกว่าหน้าร้านนิดหน่อยนะครับ
ครับผม
เพราะว่าอาจจะโดน
ครับ
Lazada กับกับ Shopee ชาร์จ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็นั่นนะครับ
ครับผม
ตามนั้นไปเน้นความสะดวกสบาย
นิดๆหน่อยๆใช่นิดๆหน่อยๆเพื่อความสะดวกสบาย
เน้นความสะดวกสบายไป ครับผมหรือว่าแคปหน้าจอมาสั่งในไลน์ผมก็ได้
ครับผม
ไม่ <laughs> เป็นไร
โอเค
นะครับ โอเคคลิปนี้ร้อยปิดคลิป
ปิดคลิปนะ
เฮ้ยปิดคลิป
วันนี้ก็จบไปด้วยดีนะครับวันนี้
อ๋อ
ผ่านไป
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 มีอะไรจะพูดอะไรจะบอกท่านผู้ชมไหมครับ
แล้ว
ขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนที่ว่าเออมาทักผมที่ร้าน
อ่า
ขอบคุณเอฟ
เออ
ซี นะครับที่มาทักผมที่ร้าน
ครับ
เอ
ให้ตัดผม
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
อ
ให้ตัดผมอ่ะ
ป่ามาทักว่าไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กโดนแกล้งตลอดเลยโดนพี่ต้อมพี่เต้ยแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อฝากมาทักว่าไอตัวเด็กไอไอตัวเด็ก
เออ
อ๋อมาโดนมาด่ากูอีกว่าแกล้งมันเยอะไป
แกล้งผมผมไม่เข้าเลยทีนี้แต่ทีนี้ผมมาแล้ว
อ่านี้ อ่าไม่แกล้งไม่
นี่ไ
แกล้งไม่
แกล้งแล้วไม่
ง
ไม่ไป
แกล้ง
แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว
ไหนแล้ว
เออ
โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับอ่ะ
ครับผม
ไปไปไปนะ
ไป
ไป
ไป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 
เข้าใกล้ๆนะ
ไป ไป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 สวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จับไม่หาไม่หาที่โทรถาม
ไป